ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมากับคนแม่นาย มือเจ้าผู้แขนบอนไทยได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาว เอิ้นขวัญอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจเป็นเขา อายได้ยืนเมาเบิ่งเขา กอดนาง เดี๋ยวเสือมาแจกคนต้องเข้ามาเนี่ย ออกมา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  เขากับมีเสือพวกเขาเพื่อกันเนี่ยอีน้อยหนามาเนี่ย โยนไปอะไรก่อนมาเนี่ยมา
เดี๋ยวนะโอ้พี่เพชรเอาเสือมาแจกเลย
ว่ายย่านหนาลาเนาะเสือมาแจกกันเนี่ย แต่เพิ่งซื้อคณะกูด้วยมาเนี่ย
โอ้ติดเสื้อบันเทิงศิลป์มัน
อันนี้เสือคณะติดเสื้อบันเทิงศิลป์นะพี่น้องนะ นะครับมา ไปนั่งไหนอีกเนาะมาเลยเนาะ เอา ขออนุญาตใส่มืออะไรพี่น้องมา
เป็นเขา ยืนเมา ก็คงเป็นอาย เมื่อเจ้าผู้แขนป้อน ได้ยืนห้อง
ขวามือจะบาด
น้ำตา พัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กัน กอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจเป็นเขาอายได้ยืนเมา บังเขากอดนาง
ในใจเป็นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง ขออนุญาตขวามือจังหวะครับพี่น้องมา อ๋อยังเหลือมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอบคุณหลายครับพี่น้องขอบคุณหลายครับผม
ย่างไปเรื่อยครับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรลูกไส้ไม่ไทยกันแล้วย่างลงไปหาพี่หาน้อง
แม่นบ่โอ้แสดงว่าศิลปินทุกคนได้ยินเพราะว่าพระเอกนางเอก
มากองกันอยู่นี่เบิด
แล้วก็ย่างลงไปทั้งที่เบิด
แมนครับ
อ๋อครับ
ประชาสัมพันธ์จะน้อยนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ผู้บังผู้ลองคนเพิ่นมาบอกจากเป็นนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือน้องก้อยชลินีนะครับ
เอาดีบ่
แม่นครับเพิ่นกลับมาบ้านพี่บ้านแพงอีกรอบ
ว้าว
ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
ถือว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
หลายคนอาจจะถามพี่เพชรนะครับเอาคือมีแพงเงินมือนี้
ใช่
เป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแพงนะครับคนเสียวไปทำ สาธารณประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเชิญชวนพี่น้องไปทำบุญน้ำ
มื่อนี้ผมบริมีของขวัญวันเกิดมาให้น้องก็เลยจะรวมเพชรบุญน้ำหามือนะครับว่าเป็นยังไง
50,000 บาทนะครับเพชร
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
พี่ไงรวมสั่งของน้ำวัดโนนแก้วน้ำ50,000 บาทนะครับ
แม่นเดี๋ยวหลังไม่จะเอาขึ้น
หลังไม่จะเอาขึ้น
ได้50,000 บาท ซอยกันครับ อ่ะเดี๋ยวฝากเพลงกระใส่กับเพลงหนึ่งเลยครับเพราะวันนี้ชีวิตหลายแห้งครับผมมา เออ มีแต่คนอยากได้เสือติดเสื้อมาทั้งศิลป์แต่ว่า มา
โอ้ดีใจแท่หลวงพ่อ
แม่นป่ะ
พี่ดิว100,000นะครับพี่เพชร50,000 บาทนะสุดยอดมาก
เดี๋ยวให้ด้วยซัมวิดีโอกัน เสียจักล้าน
สุดยอดจริง
โอ้ทั้งหนาได้บริโยชน์ไปแล้วเลยเนาะ
เธอคือคนที่ฉัน รักมาก ใจยังบ่อยากจาก
เจ้าไปสาย
หูบ่ คนดี ชีวิตอ้ายไกลน้องได้ ยอมตาย แทนน้องได้ ถึง น้องสิกลายเป็นของคนอื่น อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม้น้องว่าอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
ขออนุญาตตรงกลางครับ
กันสิตาย ย้อนน้องบ่ อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆได้บ่น้อง อ้ายบ่บอก อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่ มือใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล อยู่บ่ ชีวิตของคน น้องบ่สิให้ นำ บ่
ฮะ ข้างหน้าเสียว เหลือสองตัวเนาะ จับมือกันได้ไหม ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ
ถึงน้องสิกลายเป็นของ คนอื่น อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม้น้องมองอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
สุดท้ายครับมา สิตายก็ตายย้อนน้องบ่หา อยากสิถามน้องเบิ่งทางบ้านแพงมา อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำ มือใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล อยู่บ่ ชีวิตของคนบ่ซอ น้องพ่อสิให้ นำบ่ ชีวิตผู้ชาย น้องพ่อสิให้ นำบ่ ขอบคุณหลายครับผม ขอบคุณครับวันนี้ก็ขอให้น้องโจสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้แฟนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนนะครับมีความสุขหลายๆนะครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมื้อนี้ได้ข่าวว่าเตยกันในฮอด7 โมงนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆนะครับเดี๋ยวร่วมเพชรบุญกันตอนเช้านะครับฮะ เอา เดี๋ยว ผมสั่งเลยวะขอบคุณหลายๆครับ เอาเบียร์มาก่อนเดี๋ยวตั้งทางเอาเบียร์มาก่อนเออ เอาเสือไป แลกไปว่าแต่ถ้าเราก็เบียร์ แลกกันทั้งชีวิต ได้แล้วครับ
ขัดอีหลีวะ
ฮะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยพี่เพชรบอสโจนะครับตอนนี้
ขึ้นไป
ผู้ไม่หวังดีเข้ามาอยู่ภายในงานของ